ค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตนะคะการเทวัตถุดิบเต็มกระบอกนะคะ ซึ่งวัตถุดิบวันนี้ของเราเป็นข้าวเปลือกนะคะ ขั้นตอนที่1ค่ะ การเทข้าวเปลือกแบบเต็มกระบอกนะคะ กดปุ่ม off on off นะคะ คือปุ่มเปิดเครื่อง กดเบาๆนะคะ เครื่องก็จะ เสร็จทำงาน เครื่องก็จะขึ้นคำว่า copy นะคะ เราก็กดปุ่ม mean กดปุ่ม mean นะคะ เครื่องก็จะขึ้นคำว่า put นะคะ เราก็เอากระบวยนี้วางนะคะ แล้วก็เทวัตถุดิบอันนี้ลงไป เทลงไปนะคะ กดออกค่ะ แล้วก็รอเครื่องคำนวณสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะได้ค่าตัวเลขมานะคะ ทีนี้เนี่ยในการเทแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะต้องรู้ด้วยนะคะ เราอาจจะเทเครื่องนี้เทหลายๆครั้งก็ได้นะคะ ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลย เทวัตถุดิบใส่กระบอกแบบเต็มกระบอกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็กดปุ่ม mean ปุ่ม mean นี่นะคะ ขึ้นคำว่า put นะคะ เราก็เทวัตถุดิบนี้คือข้าวเปลือกลงไป รอเครื่องคำนวณตัวเลขนะคะ เราก็จะได้ค่า ค่ะ ได้ค่ะตัวเลขมาแล้วใช่ไหมทีนี้เนี่ยเครื่องนี้เนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเราเทไปแล้วกี่ครั้งนะคะ เราก็กดปุ่ม sample นะคะตรงกลางนี้ กดค้างไว้นะคะ กดค้างไว้เครื่องก็จะโชว์ว่าเราเทเครื่องนี้ไปแล้วกี่ครั้งนะคะ เราเทไปแล้ว2ครั้งใช่ไหมคะ2ครั้งนี้เราอยากรู้ว่าค่าเฉลี่ยของวัตถุดิบนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ เรากดปุ่ม average ค้างไว้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยนะคะ ทีนี้เนี่ยเครื่องนี้จะเทกี่ครั้งก็ได้ในการหาค่าเฉลี่ยเครื่องก็จะหาให้นะคะ ทีนี้การเคลียร์เครื่องก็คือการล้างค่า ส่วนตัวเลขที่โชว์ตรงนี้นะคือเป็นตัวเลขล่าสุดของเครื่องนะคะที่จำไว้นะคะ เราจะเคลียร์ค่าก็คือการกดปุ่ม Average ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม Mean เห็นไหมคะ เครื่องก็จะขึ้นเป็นศูนย์ให้นะคะ นี้เรามาเช็คดูซิว่าใช่ไหมอย่างที่เราเคลียร์เครื่องนะคะ กดปุ่มนี่ค้างไว้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นศูนย์ค่ะ กดปุ่มค่าเฉลี่ย ก็เป็นศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการเทวัตถุดิบแบบเต็มกระบอก อันนี้สำหรับเครื่องข้าวเปลือกนะคะ การล้างเครื่องล้างค่าเครื่องเราก็เรียบร้อยแล้ว เครื่องนี้ถ้าไม่ได้ใช้งานภายใน 5 นาที เครื่องจะตัดการทำงานอัตโนมัติ หรือเราจะปิดปุ่มเครื่องก็ได้ จะปิดเครื่องก็ได้ กดปุ่มนี้ค่ะ เสร็จสิ้นกระบวนการเทวัตถุดิบแบบเต็มเครื่อง อันนี้เป็นชนิดข้าวเปลือกค่ะ ขอบคุณค่ะ